เหตุการณ์ครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าเทศบาลเมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะคะเขาบอกว่าเกิดมาแล้วหลายครั้งหลายครานะคะแล้วก็มีผู้เสียหายเนี่ยเข้าแจ้งความเพิ่มเติมอีกหลายรายชี้ตัวเลยค่ะชัดเจนภาพจากกล้องวงจรปิดคนร้ายก็เป็นคนเดียวกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ภายหลังที่มีคนร้ายค่ะขับขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบหญิงสาวก่อนจะลวนลามโดยการจับหน้าอกหญิงสาวนะคะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์บนถนนทรัพย์พัฒนาและถนนบริเวณหน้าเทศบาลเมืองปากน้ำตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการโดยล่าสุดค่ะยังคงมีผู้พบเห็นคนร้ายรายนี้ขี่รถจักรยานยนต์วนเวียนก่อเหตุที่บริเวณดังกล่าวเหมือนเช่นทุกวันโดยมีหญิงสาวที่ถูกกระทำอนาจารเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการเพิ่มขึ้นอีกหลายรายนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตำรวจเองก็ได้นำภาพคนร้ายจากกล้องวงจรปิดให้ผู้เสียหายชี้ตัวยืนยันต่างก็ชี้ยืนยันชัดเจนนะคะว่าชายในภาพเป็นผู้กระทำการลวนลามจริงๆค่ะ
หญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อที่ถูกลวนลามก็ให้การนะคะว่าในขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานโดยใช้ถนนทรัพย์พัฒนาก่อนถึงเทศบาลเมืองปากน้ำเล็กน้อยมีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาประกบค่ะและก็ชะลอความเร็วคนร้ายเนี่ยได้เอื้อมมือมาลวนลามที่หน้าอกของเธอนะคะเธอก็พยายามจะร้องตะโกนให้คนช่วยแต่คนร้ายก็ไหวตัวทันนะคะรีบเร่งเครื่องขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะ ล่าสุดนะคะมีหญิงสาวที่ถูกลวนลามในลักษณะเช่นนี้กว่า7รายแล้วนะคะในขณะที่ก็ยังมีอีกหญิงสาวบางรายนะคะที่ถูกกระทำอนาจารเช่นเดียวกันแต่ว่าไม่กล้าเข้ามาแจ้งความที่ตำรวจนะคะเนื่องจากว่ากลัวเรื่องการอับอายนั่นเองค่ะ
ภาพค่อนข้างจะชัดเจนนะคะก็ฝาก ประชาชนคุณผู้ชมทุกท่านนะคะช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยนะคะโดยเฉพาะชาวสมุทรปราการที่เป็นแฟนรายการของเราอยู่มากมายพอสมควรนะคะช่วยกันค่ะถ้าเกิดว่าพบเห็นเบาะแสแจ้งไปได้ที่เจ้าหน้าที่เลยนะคะจะได้เป็นการลดปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นเพราะหลายรายนะคะที่บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันอยากจะให้เจ้าหน้าที่นั้นจับกุมตัวได้โดยเร็วนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เรา